คนหนึ่งก่อนเลยเนาะยาย
อืม
แต่ว่ามีสอง
มันมีสองคน
พศอะไรคะจำได้ไหม
บ่รู้จักเด้อ
รู้แต่ว่าคนแรก
อืม อืม บ้านลาดกระเซอนี่มาที่แรกนี่ มีเขากับพญาอิหยังมาเขามาเลี้ยงช้าง ก็เลยว่ามันก็มีกระเซอฮ้างอยู่หั่นมาทิ้งไว้หั่นก็เลย
ก็เลยเอิ้นว่า
อ๋อก่อนที่จะเป็นลาดกระเชอ
ตั้งว่าลาดกระเซอ เออ
ประวัติมัน
วัดมัน เป็นบ้านคนแรกนายกาแล้ว
ก่อนมาเป็นลาดกระเชอ
เออก่อนจะมาตั้งชื่อเป็นบ้านลาดกระเชอ มีคนมา
อืม
มีคนมาหยังก่อนพ่อใหญ่
มา
มาเลี้ยงช้างของพญาอีหยังนี่ล่ะ
เลี้ยงช้าง
มาเลี้ยงช้างของพญา
ตะกี้ พญาจำพญาบ่ได้
เลี้ยงช้างของพญา
พญา
ก็เลยเฮ็ดกระเซออีหยังเฮียก็เลย
กระเซอ
ตั้งว่าลาดกระเซอ
แต่กี้อะค่ะสภาพไอ้ภูมิประเทศแต่กี้ คือพื้นที่นี่ล่ะ
ภูมิประเทศในสภาพหมู่บ้าน
สภาพหมู่บ้านน่ะพี่ฮอนไปไกลๆอันนี้
สร้างหมู่บ้านบ่
ค่ะแต่กี้
มันเป็นจั่งใดตะกี้เนี่ย
ค่ะ
ตะกี้ก็ มันก็มีแต่ป่าแต่ดงล่ะเนาะบ้านนี่
ยังบ่ทันได้มีหมู่บ้านแม่นบ่คะ
มีหมู่บ้านน้อยๆมีพ่อใหญ่มาอยู่นี่บ้าน10กว่าหลัง
แม่นอยู่10กว่าหลัง
ช่วงนั้น ช่วงพ.ศ. 2525
2525ค่ะ แล้วก็อันทรัพยากรอันทางธรรมชาติคืออย่างเช่นพวกผานางเมินน้ำตกคำหอมสิมีแล้วบ่คะช่วงพ่อใหญ่อยู่
มีแล้ว
มีแล้วแม่นบ่คะ
มันมีมาก่อนแล้ว
มีมาก่อนแล้วก็คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวมาก่อนเลยบ่คะเป็นผานางเมินมาจั่งซี้เลยบ่
ผานางเมินมันก็ที่ท่องเที่ยวแต่เก่า
อ๋อ อันนี้คือ วันนี้การเปลี่ยนแปลงเลยคะเปลี่ยนแปลงไปหลายบ่คะจากแต่เก่าที่พ่อใหญ่ว่า
โอ้เปลี่ยนแปลงไปหลายแล้วเนาะแต่กี้มันก็ มาอยู่นี่ก็เฮ็ดเรือนเฮ็ดซานเฮ็ดหยังก็บ่ได้มีแต่ป่าไม้มาม้างเอาสมัยนั้น มาพ่อใหญ่มาเป็นผู้ใหญ่บ้านมาปี2520ก็เลยต่อต้าน
บัดนี้การทำมาหากินไหมคะแต่กี้ <coughs> มีเครื่องมือแบบ แต่กี้ยังเป็นเครื่องมือที่เราเฮ็ดเองแม่นบ่คะยัง
มีแต่เฮ็ดเองมีแต่บักจก มีแต่บักจกถางเอาแต่กี้ มีดถางเอา บ่มีรถไถรถหยัง
อ๋อค่ะ
ว่า
เครื่องมือแต่กี้นี่สมัยแต่กี้นี่มีหยังแหน่คะ
ก็มีแต่บักจกมีแต่ขวานน่ะเนาะ มีดพร้านี่แหละ
บ่ได้ซื้อแม่นบ่คะเฮ็ดเอาหรือว่าจั่งใด
ก็ซื้อมาเนี่ยเนาะ
ซื้อ
ซื้อมันบ่ซื้อบ่แพงแต่กี้เนาะบักจกกาแก่ก็หน่วยละ50 60บาทนี่
แล้วบัดนี้พวกสมมุติพวกหาปลาจั่งซี้นะคะ
หาปลาก็หาในอ่างนี่แหละ
อันแอ่งอ่างเก็บน้ำนั่นบ่คะ
อ่างนี่อ่างเก็บน้ำนี่
ที่เราผ่านมาน่ะอ่างเก็บน้ำนะ บัดนี้มีภัยธรรมชาติอิหยังเกิดขึ้นอยู่บ่คะตั้งแต่พ่อใหญ่มาอยู่นี่
ก็บ่มีภัยอิหยังเดะล่ะ
คือไฟไหม้ป่าอิหยังซี้บ่มีเลยแม่นบ่คะ
สมัยนั้น ไฟไหม้ป่าโอ้ยหลายโพด <laughs> พวกนี้จนมาปลูกยางบ่ได้เนาะ
อ๋อแต่กี้บ่ทันได้มียางบ่มีหยังแม่นบ่คะ
บ่มีแต่เฮ็ดไร่ไร่มันไร่หยังไร่เลื่อนลอยซื่อ สมัยนั้น
ส่วนมากสิเป็นเฮ็ดอันใดคะส่วนมาก
ส่วนมากปลูกมัน
ปลูกมันส่วนมากสิเป็นปลูกมันสมัยแต่กี้ แล้วจั่งเริ่มมามียางมีหยังจั่งซี้แม่นบ่คะถึงมา
ที่ก็ปลูกมันปลูกหยังก็เฮ็ดกระยิบกระย้อยมีแต่พ่อใหญ่นี่แหล้วมาเฮ็ดก่อนหมู่ ช่วงแรก แต่กี้บ้านนี้ก็มีแต่หาหน่อไม้หน่อหยังขายหาของป่าขาย
ของป่าบ่คะ อิหยังเป็นขึ้นชื่อคะของป่าอยู่นี่
มีหน่อไม้กับเห็ดแหล้วบ้านนี้
หน่อไม้ก็เฮ็ด
<laughs> เท่า
หน่อไม้หยังคะ
หน่อไม้ไร่
หน่อไม้ไร่
เท่าซุมื้อนี้แหละหน่อไม้ไร่
อ่า ประเพณีเด้ซั้นคะประเพณีแต่กี้ มีหยังที่แปลกจากเดี๋ยวนี้อยู่บ่คะ
ประเพณีผมบ่มีหยังเดะแต่กี้
บ่มีหยังเลยบ่คะ
บ่มีหยัง
พิธีกรรมเด้ซั้นคะมียังมีอยู่บ่คะแบบ พวก วิธีแบบจั่งใดล่ะ
หมอเยา
หมอเหยาออกลูก
หมอเหย้าแต่กี้มีอยู่เดี๋ยวนี้บ่มี
บ่มีแล้วหายไปแล้วแม่นบ่คะ
ปัจจุบันไม่มีแล้ว
โอเค แต่กี้เป็นชื่อหมู่บ้านนี้อยู่บ่คะแม่นบ้านลาดกะเฌออยู่บ่คะตั้งแต่พ่อใหญ่มาอยู่
การ แต่กี้เป็นลาดกะเซอตกมาพ่อใหญ่มาเป็นผู้ใหญ่บ้านนี่ 2500
25
บ่ตอนแยกหมู่บ้านนั้น ประมาณว่า30 32นี่ล่ะ32นี่ แยกหมู่บ้านแต่กี้เป็นหมู่บ้านลาดกะเซอ เดี๋ยวนี้มันก็ เป็น ลาดสมบูรณ์ลาดสมบูรณ์ใหม่แล้วเป็นสามหมู่บ้านแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อแต่กี้ไอ้สามหมู่บ้านที่เว้ามานี่มันเป็นหนึ่งหมู่บ้านแม่นบ่คะ
เป็นหมู่บ้านเดียวหมู่บ้านลาดกะเซอแต่กี้
แล้วก็คือรวมกัน
เดี๋ยวนี้แตกออก
แยกเป็นสามบ้าน
เป็นสามหมู่บ้าน
เป็นสามหมู่บ้านแล้ว
มีหมู่บ้านอะไรบ้างคะ
หมู่บ้านลาดกะเซอลาดสมบูรณ์ลาดสมบูรณ์ใหม่ ลาดสมบูรณ์นี่ก็ลาดสมบูรณ์ นี่แหละพ่อใหญ่แหล้วเป็นผู้ตั้ง ในอยู่พ่อใหญ่แต่ข้อมูลใหม่บ่ใครรู้จักนำเขาปานใด
ของเก่าๆนี่ การเปลี่ยน
หลายสวนยางหลาย
อาชีพ
อาชีพหลัก
เอออาชีพหลักของคน
อาชีพหลักก็ทำนาบ่ค่อยมีเดะนาน้อยน้อย
ส่วนมากเฮ็ด
บ่ฮอด20หลังคาดอกทั้งสามหมู่บ้าน
อะไรคะ
ทำไร่
ทำไร่
ส่วนมากมีแต่ทำไร่ทำ มันกรีดยาง
บ่ค่อยเฮ็ดนาแม่นบ่คะ
มันบ่มีนานี่แหล้วบ่มีหม้องเฮ็ด
ปลูกยางส่วนมากจะปลูกยาง
นาปลูกยาง
ปลูกกันแบบว่าไร่เลื่อนลอย
ถ้า
เปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยน
ไร่เลื่อนลอย
ทำไร่
เดี๋ยวนี้บ่มีเลื่อนลอยแล้วเดี๋ยวนี้ถาวรแล้วมียางสวนยางสวนหยังเต็มแล้ว
ส่วนมากก็จะแบบปลูกผักกินเองหรือว่าซื้อจากท้องตลาด
มัน ส่วนมากมันก็ ซื้อกินเองแต่ปลูกนี่บ่หลายดอก ปลูกกินส่วนมากมีแต่ซื้อ
แสดงว่า
กันเนี่ยที่ชาวบ้านเขาปลูกกันเขาปลูกอะไรคะ
ส่วนมากก็ปลูก พืชล้มลุกเนี่ยมันมีแต่ข้าวโพดมีแต่บักแตงฟักทองไปจั่งซั้นแหล้ว
พืชล้มลุก
แล้วค่อยของ
แบบไหนคะพ่อใหญ่ แบบว่าเป็นที่ราบลุ่มหรือว่าเป็นภูเขาจั่งซี้นะค่ะ
ที่ ราบสูงต่อไป
เขาอยู่เทิงภู
มี
อยู่เทิงภู
ลุ่มมีสูงมีหยัง
ชนเผ่าที่มาอยู่เนี่ย
ก็มีแต่ ธรรมดาก็ลาวน่ะเนาะญ้อก็บ่หลาย
ลาว
<laughs> มีแต่พื้นคนอพยพมาอยู่นี่ล่ะบ้านนี้
คนอพยพนี่ส่วนมากสิเป็นชนเผ่าใดคะ
คนเผ่ามาจาก มา
ไทยเหรอคะ
ลาว มาลาวน่ะเนาะพื้นเมืองเราผู้ไทยก็มีแกมอยู่บ่หลาย ฝั่งบ้านนั้นเป็นญ้อ
เดี๋ยวนี้มีกี่หลังคาคะหมู่บ้าน
ฮ้วยจักหลังคาไงนาง นาง จักหลังคาบ้านเฮาซุมื้อนี้
206หลังคาเรือน
ทั้งลาดกะเฌอ
โอ้ยบ่ค่ะเฉพาะอันเฉพาะลาด 12เฉพาะบ้านลาดสมบูรณ์
ใหม่บ่คะนี่
บ่ค่ะลาดสมบูรณ์ใหม่เป็นหมู่16
สมบูรณ์ สมบูรณ์ใหม่เป็นหมู่16
ค่ะ
อันนี้หมู่ 12
เป็นหมู่ 12เป็นลาดสมบูรณ์หมู่12ลาดกะเฌอนี่ ประมาณ300กว่าหลังคาเรือนนี่ล่ะค่ะ
การเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมเด้ซั้นคะเปลี่ยนแปลงไปหลายบ่คะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นพวกการแต่งงานจั่งซี้นะค่ะ
พิธีกรรมการแต่งงาน
พิธี การแต่งงาน
เป็นประเพณีคือเก่าเป็นตาม
เหมือนเดิมใช่ไหม
เดิมๆคือเก่า
ยังรักษาเหมือนเดิม
รักษาประเพณีคือเดิม
คงซัก
<laughs>
ดั้งเดิม ที่เก็บมันเดียว
แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่ค่ะ คิดว่าจะบ่มีเนาะยาย เพราะว่าบ่เห็น แต่ก่อนมี
แล้วแบบว่าแบบเด็กป่วยอะไรก็ไปหาหมอ แต่ว่าไม่ค่อยมีแบบคนที่แบบเป็นหมอ หมออะไรไม่มีใช่ไหม
จะไปหาหมอปัจจุบัน
แสดงว่าไปแต่หาหมอโรงพยาบาลเลย
ค่ะ กลับไปอนามัยใกล้บ้าน
อนามัยใกล้บ้าน
นี่ค่ะ เล่นแท็บเล็ตตาม
ของไทยเฮาแต่กี้เห็นบ่คะ บ่มีแล้ว
มีข้าวสาร
เต้นยาง เต้นยาง
เต้นยาง เต้นยางก็บ่มีเลยนี่
มีกิจกรรมในชุมชน
เคยแต่ ปลาป่นบ้างนี่ได้ไงค่ะ
ไม่ ยัง
แต่ว่าอันนี้บ่ค่อยเห็นนะ อีหยังนะที่เอากระโปะอันบักพร้าวมาเฮ็ดนะ เล่น
เล่นไม้โผงเพงเนี่ยนะ
บ่มี
เออ สมัยนั้น แนวคลำนี่ ถามแนวคลำอยู่ คลำ
แบบเวลาแบบคลอดลูกอย่างเงี้ยค่ะ
แนวคลำ
คลำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีคือกันแหล้วเนาะ มีคือกัน
คลำนี่เป็นบางคนว่าต้องคลำ
เป็นบางคน
หรือว่า
บางคน บางคนก็ ลางคนคลอดออกมาแล้วก็ยังกันนำเบิด
แนวคลำนี่ส่วนมากจะเป็นอะไรคะ
ห่วย เป็นหยังล่ะ แม่ลูกอ่อน
ของแหล่ ของ
ข้าวก่ำเนาะค่ะ ข้าวก่ำแหล่
ของแหล่
ผักหมู่นี่แหล้ว ผักสะอมหมู่นี่แหล้ว
ผู้ใดแล้วก็ถามเนาะ
สะอมสะเอมหมู่นี่ก็คลำ เนื้อคุยดอนก็บ่ได้กิน
ควายดอน ควายดอน
กินแล้วมันพิษ
จังปลา
มันต้องมีสาร
ปลา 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 เนาะ กระต่าย ปลา
กระต่าย
กระต่าย มีหอดหมอ มีหมอสมุนไพรอยู่ที่บ้าน
เขาชื่ออะไร
พ่อใหญ่จำได้อยู่ค่ะ ชื่อหยัง
ชื่อหยังนะคะ
ตาสี
ทรงพลนะ
แหล่งท่องเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวกะสิมีนี่ด้วยค่ะ ผานางเมิน
ผานางเมินนี่นะ
น้ำตกคำหอมก็แม่น
โอ้ นั่นเด้ เสรีไทยนี่
เสรีไทย
ไกลอยู่บ่
เออ นี่ไกลอยู่ผานางเมิน
จักกิโล
จักสิจักกิโล
นี่ ไทยบ่ไกลไปครับ มีทางลาดยางเข้าไป
มีสามอย่าง
เขาให้เข้าไปบ่ล่ะคะ
เข้าไป บ่ได้ทางบ้านเรานะ
ค่ะ เข้าไปอยู่ค่ะ
เป็น สปก.
สปก. อย่างเงี้ย แต่ว่าไม่รู้ว่าคืออะไร
สปก.
เสียภาษี ว่าถ้าเป็นที่สวนก็คือเสียภาษี
จับไม่ จับไม่หมด
เขาให้ทำกิน
เป็นที่ทำกิน
บ่ได้เป็นจำนองจำนำบ่ได้ว่าเนาะอันสปกนี่
มันเป็น
ยังบ่แม่นเอกสารสิทธิ์
คล้ายๆกับว่าเป็น
ยังไม่ใช่เป็นของเราอะไรประมาณนี้เออ
ยังไม่ใช่โฉนด ยังไม่เป็นโฉนดเป็นสปก
เป็นสิทธิทำกินสทกมากกว่าสปกนี่จะเป็น
สท
สทกหรือส
หมู่บ้านเราแยก
มันจะเป็น
ปก
สปกหรือสทก
ซื้อขายกันบ่ได้นะ
ซื้อขายกันบ่ได้
สปก
สปกนี่
แล้วล่ะ
เป็นเขตในบ้านนี่
หักไว้หน่อยใช่
สพกเขตในบ้าน
ที่ทำกินของพ่อใหญ่คือกันนี่ล่ะ
ดินอันนี้เขาก็สัวยาง
ของใหญ่คือกันบ่สปกคือกัน
อืม สปกคือกัน
เอา
เสียภาษีเอาแม่นบ่คะ
โอ้อะไร
อันนี้มันเป็นโฉนด
เสียภาษี
อันเดียวกันหมด
ใช้โฉนดก็ใช้นส3
เออว่ามันนสสามแม่น
ใช่
ซื้อขายกันไม่ได้
เป็นสปก
ใครผู้ใดเป็นเจ้าของก็ได้แม่นบ่คะหรือจั่งใดคือว่าซื้อ
สปก
ไว้ก็เขาก็ออกรัฐบาลออกให้แล้วเนาะ
ขายกัน
เจ้าหน้าที่เขาออกให้
ต้องไปขอบ่คะหรือจั่งใด
เพราะมันมีโครงการมาเฮ็ด
โอ้
อืม
โครงการ
ของรัฐบาล
ผู้ชาย
พวกโฉนดที่ดินกรมที่ดินมากกว่านั้น
เมื่อเราไม่รู้
นี่มันเป็นหน่วยงานของสบก บ่แม่น พวก
บอกนี้
ง่ายๆซื้อขายกันบ่ได้
ไม่
สิเอาดินเอาหยังไปขายก็บ่ได้
สิเอาไปจำนำอิหยังสิก็บ่ได้
จำนำได้แต่ ธ.ก.ส.
ไปจำนำหยังก็
จำนำได้ธ.
ธกสอย่างเดียว
ก.ส. ธ.ก.ส.อย่างเดียว
จำนำ สแวง
อย่างน้อยก็เอา
บ่ค่อยมีแต่ว่าเป็นสมุนไพรแต่กี้มีจั่งซี้นะค่ะ
มีแต่อันสมุนไพรมันหลายอยู่เด้สมุนไพรอยู่ทางแถวนี่ภูเขานี่ มันจะหาเอาเองนี่บ่ได้สืบเด้
นั่นล่ะค่ะอยากรู้ชื่อมันนะคะที่อันที่มันหายากกว่าหมู่หรือมันบ่มีแล้วในตอนนี้นะคะแต่กี้มีนะ
หายากที่สุดก็มีตั้งแต่ พวกอันนี้แหล้วพวกกันหยังล่ะเขาเอิ้นปีแดงเขาเอิ้นภาษาไทยว่าเกล็ดตะมุนเพิงมันหาบ่มีเลยแถวนี้
แก้อะไรคะ
แก้พวกไฟกับไฟเลือดไฟหยังนี่แหละ
อ๋อ การหมุนเวียนของเลือด
อืม
บำรุงการหมุนเวียนของเลือด
จั่งใดก็มี